อันนี้เป็นครั้งแรกที่มีการยึดแบบนี้ แล้วผมคิดว่าไอ้คนที่ถูกยึดเนี่ยนึกไม่ถึง มาเปิดบัญชีอยู่ที่ Binance ที่อเมริกาเนี่ยนะฮะ แล้วเอาบิตคอยน์มาค้างอยู่ในนั้นเนี่ย แล้วรัฐบาลสั่งยึดอันนี้เขาก็ต้องยึด ถ้าคุณทำอะไรเทาๆเนี่ยนะฮะ ก็ช่วยไม่ได้ ทางการบางประเทศเขาก็จะไล่ทัน อำนาจของทุกประเทศเนี่ยที่จะอยู่ดีๆไปยึดทรัพย์เนี่ยนะฮะ มันต้องเป็นคนที่ทำผิดกฎหมาย
ผมกำลังสงสัยเท่านั้นเองว่าถ้าอย่างนั้นบิตคอยน์เนี่ยมันก็ไม่ได้มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะควบคุมโดยรัฐบาลได้อยู่ดี เพราะว่ามันต้องแลกเป็นเงินเงินจริงเงิน fiat แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองงี้มันก็มีปัญหาว่ามัน centralized จริงหรือเปล่า decentralized จริงหรือเปล่า มันโจทย์ตรงเนี้ยที่สงสัยก็คือ ก็ยังควบคุมได้อยู่ดี
ไม่ฮะ มันควบคุมได้เฉพาะถ้าถ้าหากว่าคนเนี่ยเผลอไปลงทางด่วนที่อเมริกา
อ่ะถ้าเขาไม่ไม่ไม่ลงทางด่วนอเมริกาเราก็ไปลงทางด่วนประเทศอื่นเราก็ไม่โดนเราก็ไม่โดนควบคุมใช่ไหม
ถูกต้องอเมริกาควบคุมไม่ได้แต่อาจจะโดนประเทศนั้นควบคุม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าจะให้ปลอดภัยไปลงทางด่วนที่ไนจีเรียอย่างเงี้ยสบาย
อ่า จะไปเอาเงินไนจีเรียไปทำอะไร
ไปลงที่ ก็นี่ไงมันนี่คือปัญหานะฮะว่าถ้าเกิดไปลงทางด่วนที่ไนจีเรียเนี่ยนะฮะเราก็เอาไปแล้วก็ไปซื้อ
เอาอย่างนั้น
ไอ้พวกอะไรไม่ได้เรื่อง
ผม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 คิดว่ามันวิธีมันก็ต้องแปลว่าคนที่ถือบิตคอยน์คนที่ถือเนี่ยไม่รู้จริงว่าที่เขาทำมาเสี่ยงมากคือไปลงที่อเมริกาเขาควรจะไปลงที่ที่ที่ปลอดภัย
ถูกต้อง ถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะวิธีง่ายง่ายที่สุดก็คืออย่าเอาไปค้างไว้ในบัญชีเพื่อจะเล่น ทุกวันเนี่ยนะฮะดูดออกมาแล้วเอามาใส่ในในใน hard wallet ซึ่งซื้อไม่กี่ตังค์นะฮะดูดออกมาแล้วเอามาเก็บไว้ในนี้แหละมันก็หลุดออกมาจากจาก
ครับ
Binance ยู เอส เอ แล้ว
ใช่เอ้ยยิ่งยิ่งแปลกใจใหญ่เลยทำไมเงินมันเยอะขนาดนั้นนะที่อยู่ในอยู่ในกระเป๋าเงินเขาเนี่ยมันมันตั้งห้าแสนล้านทำไมเขาไม่เอามาทีละนิดทีละนิดเออใช้ไปทีละนิดเอาวันละวันละล้านดอลลาร์ก็ได้อะ
แล้ว อ่า โอ้ อ่า อันนี้เป็นครั้งแรกที่มีการยึดแบบนี้ แล้วผมคิดว่าไอ้คนที่ที่ที่ถูกยึดเนี่ยนึกไม่ถึง
นึกไม่
นึกไม่ถึงว่าอ่าว่าว่าเขาจะเข้ามาแล้วมายึดนะเพราะฉะนั้นก็เลยเรียกว่าชะล่าใจ
เออ ก็เรียกว่าเก่งไม่จริงแล้วกัน ถ้าเก่งจริงเนี่ยนักเทคโนโลยีมันต้องรู้อยู่แล้วว่าตัวนี้เข้ามาแฮ็กแต่ว่าต้องมีการแฮ็กแน่นอนผมไม่ผมไม่คิดว่า
ไม่ไม่ไม่ได้แฮกอันนี้ไม่ต้องแฮกไม่ต้องแฮก
มัน ไม่ได้แฮ็กแน่ไม่ต้องแฮ็กเหรอฮะแน่ใจ
ไม่ต้อง ไม่ต้องแฮกเลยฮะไม่ต้องแฮกเลยอ่า
แค่มีคำสั่งจดหมายฉบับหนึ่งไปที่ไบเดนไบเดนคุณ
ครับ
freeze ไว้อย่างนี้ทุกอย่างก็อยู่ที่ไบเดนจะทำอะไรก็ทำได้หมดเลย
ไม่ครับ Binance ต้องทำเพราะว่าไม่ทำเขาติดคุกที่อเมริกา
อ่าใช่แต่ว่าไบเดนก็มีอำนาจ
คือ Binance เนี่ยไปไม่ใช่ฮะ Binance เนี่ยไม่ไม่ใช่มีอำนาจต้องฟังคำสั่งในอเมริกาแล้วถ้ามีคนมามาเปิดบัญชีอยู่ที่
เข้าเข้าใจ
Binance ที่อเมริกาเนี่ยนะฮะแล้วเอาบิตคอยน์มาค้างอยู่ในนั้นเนี่ยแล้วรัฐบาลสั่งยึดอันนี้เขาก็ต้องยึด
ก็คือไบเดนคือธนาคารนั่นแหละ
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
อืมอืมอืมฉะนั้นฉะนั้นไบเดนมีหน้าที่ทำตามคำสั่งแต่ว่าเราก็เลยมองว่าคนที่ถือบิตคอยน์เนี่ยอย่าคิดว่าอย่าคิดว่ามันปลอดภัยกันแล้วกันถ้าคุณเอาไปฝาก
โอ้แน่นอนแน่นอนถ้า
ที่ธนาคารคุณก็จบเฮทั้งนั้นน่ะ
อ่า อ่า
อ่าแล้วแล้วแล้วอืม
คือถ้าถ้าคุณถ้าคุณทำอะไรเทาๆเนี่ยนะฮะก็ช่วยไม่ได้ว่าถ้าคุณ เก่งจริงคุณก็อาจจะหลบได้ แต่ถ้าคุณเทานะฮะแล้วก็ไปเนี่ยทางการเขาบางประเทศเขาก็จะเขาจะไล่ทัน
เข้าใจแต่บางทีมันไม่ได้เทาจริงบางทีมันไม่ได้มันมีการกลั่นแกล้งกันได้ไหมอาจารย์ต้องอย่างยกตัวอย่างเช่นรัสเซียเนี่ยเงินรัสเซียไปอยู่ในกระเป๋าใครก็ไม่รู้เนี่ยสามแสนล้านเนี่ยมันยิ่งหนักกว่านี้อีกอะแล้วแล้วถ้ามองมองอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเป็นเรื่องของความยุติธรรมก็ไม่ได้เนาะเพราะมันเป็นการยึดเพราะคุณทำสงครามกันน่ะไม่ความสงครามมันไม่มีความยุติธรรมอย่างเงี้ยถ้าถ้าคิดอย่างเงี้ย
ไม่ฮะคือคือคืออย่างกรณีรัสเซียเนี่ยเขายึดแบบเปิดเผยเลย เพราะว่ารัสเซียเนี่ยไอ้ทุนสำรองเนี่ยนะฮะ
เอาเอาเอาปืนเอาปืนจี้บอกหรือต้องจ่ายอ้วนอย่างเงี้ยเปิดเผยอย่างนี้เลย
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะเงินอันเนี้ยมันอยู่ในแบงก์ในยุโรป
อ่าอยู่ในธนาคาร
มันอยู่ในแบงก์ใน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 เบลเยียมรัสเซียเนี่ยพลาดคือแทนที่จะซื้อทองคำอย่างเดียวไม่
เออเอาไปซื้อดอลลาร์
แกก็แกก็เอาไปไม่ใช่ฮะไปซื้อเงินยูโรไปซื้อพันธบัตรยูโร
ยูโรเป็นยูโรด้วย
อยู่ในยุโรปเป็นยูโรนะฮะแต่นี่ไอ้พันธบัตรพวกเนี้ยไปซื้อเนี่ยนะฮะถึงเวลาจะขายเนี่ยพันธบัตรเนี่ยนะฮะมันไม่ได้อยู่กับตัวเขาเอาไปฝากไว้ที่องค์กรเขาเรียกยูโรเคลียร์
โอ้โหประมาทประมาทสุดๆเลยงั้นนะเพราะว่าคุณจะทำสงครามกับเขาแล้ว
ไม่ นั่นแหละนั่นแหละ ถูกต้องมีปัญหากับทางสหรัฐเขาก็เลยไม่ไม่ไม่ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแต่เขาพลาดตรงที่ว่าเขาไปซื้อพันธบัตรอื่นในยุโรปเสร็จแล้วไอ้เงินตรงเนี้ยก็เลยค้างอยู่ที่ยูโรเคลียร์
อ๋อ
เวลานี้มีปัญหาฮะว่าทางยุโรปเนี่ยทาง อี ยู เนี่ยนะเขาก็บอกลงมติบอกให้ยึดเบลเยียมบอกเฮ้ยแล้วผมยึดเนี่ยแล้วถ้าผมเกิดความเสียหายเนี่ย อี ยู มาช่วยเฉลี่ยให้ผมไหม อี ยู ก็ไม่ยอมมันก็ถึงยังยึดกันไม่ได้อยู่ขณะนี้
เอ้า ยังไม่ได้ยึดอีกเหรอตรงนี้ยังค้างทิ้งไว้อีกเหรอ
ยัง
ยังอีกเหรอ
ค้าง freeze ฮะเขาเรียก freeze ไว้ freeze ไว้
ยึดก็คือไม่ให้ทำอะไรไม่ให้ขยับหลายปีสามปีก็ไม่ขยับอะไรถ้าอย่างนั้นผมบอกว่าผมเป็นรัสเซียเนี่ย
freeze ไว้ฮะ ไม่ให้ทำอะไรฮะ ก็ไม่ขยับฮะ
คุณยึดผมใช่ไหมผมยึดคุณหมดเลยที่อยู่ในรัสเซียเครื่องบงเครื่องบินอะไรก็ได้
ก็ที่เขาทำอย่างนั้นไงเออเออเขาทำอย่างนั้นไปแล้วแต่ว่ายังไม่พอไอ้นี่มันเยอะไอ้นี่มันเออนี่มันเยอะเขารัสเซียเนี่ยยึดไปแล้วหุ้นเฮิ่นของบริษัทอะไรต่างๆเนี่ยยึดไปหมดแล้วนะ
โอ้ ยึดหมดเลยทั้งหมดเลยของ อี ยู อ่ะผมยึดคืนหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่า
มันน่าจะพอเหมือนกันนะมันก็น่าจะมีพอสมควรนะ
อ่า ไม่ไม่ไม่พอไม่พอออกมาแล้วเวลาเนี่ยถ้าจะได้คืนเนี่ยเหลืออย่างเดียวคือต้องส่งไอ้ไอ้ไอ้นี่ฮะอาวุธนิวเคลียร์เข้าไปสักลูกสองลูกนะนั่นนะนั่นนะคือลักษณะอย่างนี้นะผมเข้าใจว่าปูตินเขามองออกฮะว่าว่าเอาคืนยากแล้วเอาคืนเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเป็นผู้ร้ายของโลกแล้วเขากำลังบอกเลยเวลาเนี่ยเขาพูดหลายครั้งสามแสนล้านดอลลาร์เนี่ยนะฮะที่เขาถูกยึดเนี่ยนะฮะเทียบกับประโยชน์ที่ความมั่นคงของรัสเซียแล้วถูกมาก
ไม่พอเลย <laughs> อ๋อ เออ อ๋อเงินเล็กน้อย
พูดหลายครั้งแล้วพูดหลายครั้งแล้วทั้งหมดนี้นะฮะเขาไม่ได้มองไอ้พวกนี้เป็นเหมือนกับเป็นเรื่องใหญ่โตเขามองเป็นกลไกหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจิ๊กซอว์ภาพใหญ่
อ๋อ ก็ ก็ ก็คิดว่าเขายอมแลกกับสิ่งที่เรียกว่าความมั่นคง แต่เงินแค่นี้ แล้วก็คิดว่าการที่เขาจะสู้กับยุโรปเนี่ยมันเสียมากกว่านี้ตั้งเยอะ
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ประโยชน์มากกว่านี้ตั้งเยอะ
ครับ
ก็ ก็เลยยอมไป
ใช่
แต่ว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องประเด็นสำคัญ
แต่นี่แต่ แต่นี่ถ้าคุณธานีเนี่ยเป็นธานีเทานะ
เออ <chuckles> สมมุติ สมมุติสมมุติ <chuckles>
สมมติคุณธานีเป็นธานีเทาเนี่ยนะเกิดเอ่อเอ่อเก่งนะฮะเทรดบิตคอยพอเทรดเสร็จปุ๊บ
เออ
ไม่ฝากไว้ที่ Binance ยู เอส เอแล้วนะ
เออๆ
เอามาดึงออกมาแล้วมาเก็บอยู่ใน
ๆ ๆ
wallet นะฮะ cold wallet ที่เป็นที่เป็นนั่นนะโอเคจะเทรดใหม่ก็เอาไปเอาไปจุ๊บ
อา ๆ เออ
เขาดูอาการเมื่อไหร่จุ๊บเมื่อไหร่เขาก็ล็อกเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ
แล้วจะใช้ได้เหรอ ก็ไม่ใช้ไม่ได้สิ
นะฮะก็หมายหมายหมายความว่าถ้าจะอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องไปจุ๊บอยู่ที่เดียวไปจุ๊บไนจีเรียอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไนจีเรียอ้าว
ไปจุ๊บประเทศอ่าคองโกอะไรเงี้ยนะนั่น
เออก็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 เป็นไปได้ที่
ถึงจะถึงจะถึงจะได้
ถ้าเขาอาจจะมีวิธีแลกเปลี่ยนในลักษณะของทรัพยากรอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ ฟอกเงินแหละ ฟอกเงิน ก็คือไปลงประเทศ
แต่มันยากขึ้น
เออ มันจะยากขึ้นจะยากขึ้น
ใช่ใช่ มันมันยากขึ้นมันยากก็เหมือนอย่างเมืองไทยเนี่ยเมืองไทยเนี่ยนะฮะ
อ๋อ เอาเมืองไทยก็ใช่ เขามาลงเมืองไทยเนี่ย ให้เมืองไทยฟอกก็ได้
ก็ใช่ไงส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะเอามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในไทยที่บอกว่าโครงการบางโครงการเนี่ยแปดสิบล้านร้อยล้านอะไรขายไปได้หมดแล้วเสร็จแล้วก็มีไอ้นี่อีกฮะเอามาเนี่ยแล้วก็เอามาซื้อเป็นทองคำทองคำแท่ง
เออใช่ฟอก ฟอกที่เมืองไทย ทั้งโครงการ มันเออ
ส่งไปที่เอ่อ
ๆเออ เขมร
กัมพูชา
เออ
แต่ละปีปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะสี่สิบตัน
เออ สี่สิบ ตัน
อ่าแต่ว่ากัมพูชาเองไม่ได้มีโรงงานที่ผลิตพวกเครื่องประดับทองคำอะไรเลย
เออ เออ ก็เอาไปเก็บนะครับ เอาไปเก็บ <chuckles>
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฉะนั้นตอนนี้วิธีฟอก
กระบวนการฟอกเอ่อเขาก็จะเขาก็จะพยายามซอกแซกหาวิธีการฟอก หลายวิธี
อืมฉะนั้นมอง มองเกมนี้ก็เป็นเกมที่ทางพวก สแกมเมอร์ เนี่ย เราไม่ได้สงสาร สแกมเมอร์ นะ เราอยากรู้วิธีว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปใน ในลักษณะของ เอ่อ การเงินนะครับ ที่ว่าในเมื่อบิตคอยน์มันมีความปลอดภัย ใคร ๆ บอกเงี้ย ต้องว่ามันได้ฟังแล้วมันก็รู้สึกตะหงิด ๆ เหมือนกันว่า เฮ้ย ปลอดภัยยังไงว่ามันโดนยึดไปได้ง่าย ๆ อย่างงั้นน่ะ ผมว่าเก็บทองคำดีกว่าไหม ถ้าอาจารย์ ให้อาจารย์เลือกเนี่ย อาจารย์จะเก็บบิตคอยน์เหรอ อย่างงี้เราก็เลิกเก็บบิตคอยน์แล้ว เราเก็บเป็นทองคำไหม ทองคำปลอดภัยกว่าบิตคอยน์ไหมครับ?
คือ ต้องเริ่มต้นก่อนว่าคุณธานีเนี่ยขาวหรือเทา
เอา เอาเทาสิ เทาสิ เทาสิ
ถ้าถ้าคุณธานีเทานะฮะก็ผมว่าอันเนี้ยอันเนี้ยผมคงไม่สามารถที่จะให้คำแนะนำอะไรได้มากมายเพราะว่า
เออเทาเทา
แน่รับรองว่าไปแต่ละทางเนี่ย
<laughs> กลัวกลัวพวกเทาไปทำอะ
เออมันจะมีรัฐบาลของประเทศต่างๆเนี่ยเขามาลุมนะฮะเขามาลุมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คำแนะนำอะไรไปก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าคุณถ้าคุณธานีเป็นขาวนะฮะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเลย
<chuckles> <laughs> ไม่ได้ๆๆ <chuckles> ถ้าขาวล่ะถ้าขาวล่ะสีขาวสีขาว สีสีขาว
ไม่ต้องห่วงเลยไม่มีใครมายึดเลย
ถ้าเราเป็นสีขาวนี่ ยึดบิตคอยน์นี่ยึดผมไม่ได้ใช่ไหม?
ไม่มีอำนาจยึดฮะ
อ๋อ
อำนาจของทุกประเทศเนี่ยที่จะอยู่ดีๆไปยึดทรัพย์เนี่ยนะฮะมันต้องเป็นคนที่ทำผิดกฎหมาย
อะฮะ
อย่าคุณธานีหน้าตาดีเป็นสีขาวไม่มีอำนาจยึดเด็ดขาดเลย
เออ <chuckles> โอเค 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 อันนี้เป็นเรื่องกฎหมายนะ แต่ว่าถ้ามองในแง่ของพวกที่ใช้บิตคอยน์
ครับ
ผมว่ามันส่วนมากก็จะเทากันเยอะอะ อืม มันก็เลยใช้บิตคอยน์กันอะ หรือว่าอาจารย์คิดว่าคนที่ใช้บิตคอยน์นี่ไม่มีเทาเลย มันก็ต้องมีนะ เยอะนะ
ไม่มันผมคิดว่าจะว่าแต่นั่นเลยคนใช้แบงก์โน้ตเนี่ยเงินบาทก็ดีทองคำก็ดีเทาก็มีนะฮะขาวก็มีทุกประเทศมันมีผสมกันไปหมดเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเทียบแล้วเนี่ยนะจะบอกว่าใช้ทองคำแล้วไม่มีการฟอกก็เนี่ยมันเพิ่งฟอกผ่าน ผ่านประเทศไทยอยู่เนี่ยนะฮะ
อ่าใช่ผมผมเคยดูข่าวการจับกุมเอ่อพวกคอร์รัปชันในประเทศจีนนะเขาบุกเข้าไปในบ้านเลยนะแล้วเขาก็ทุบกำแพงเลยนะกำแพงล้มลงมานะในกำแพงนี้เต็มไปด้วยทองคำแท่งเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าอย่างน้อยๆต้องมีมีแสนล้านอะไรพวกนี้บอกโอ้โหมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอผมบอกทองคำอะไรเยอะขนาดนั้นคือพูดง่ายๆว่าเขาเก็บทองคำไว้ในกำแพงบ้านแล้วแล้วก็ต้องสืบรู้กันก่อนแล้วก็ไป
อ่า
ลุยเลยแล้วก็จับจับว่าคุณเอาทองคำมาไงต้องเยอะแยะตำแหน่งเขาใหญ่ไงพวกพวกนายพลที่โดนจับเขาก่อนนั่นแหละ <laughs> พวกนายพลที่
ครับ
สีจิ้นผิงจัดการนั่นแหละโอ้โหทองคำในบ้านมันเป็น <laughs> เป็นตันเลย <laughs> ผมก็เลยคิดว่ามันคล้ายๆกันนะคือฟอกเงินด้วยทองคำก็ก็ก็น่าจะปลอดภัยเหมือนกันแต่ว่ามันต้องมีที่เก็บเนาะแต่ว่าถ้าบิตคอยน์เนี่ยมันอาจจะอย่างที่บอกอาจารย์บอกว่ามันมันก็คงจะโดนโดนฟอกได้เอ่อเอามาเป็นดอลลาร์นะดอลลาร์ไม่ได้ก็ไม่ได้ใช้สักทีอย่างเงี้ยอาจารย์ครับผมเข้าใจแล้วครับเอ่อจะจะไม่ไม่ไม่ไปฟอกเงินกับเขาแล้วครับเอาไว้เป็นความรู้เฉยๆ <laughs> อาจารย์ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงว่าผมจะไปฟอกเงิน <laughs> ผมเป็นสีขาว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร